เอาละครับเรามาต่อกันจาก part ที่แล้วน่าจะเป็น part ที่ แปดหรือเก้า เก้าแล้วมั้ง คิดว่านะจำไม่ได้เหมือนกัน เกิดไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้ยแต่ละที่เนาะ แล้วโล่งขนาดนี้โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงกับใครวะ อันนี้ โอ้แล้วจะไปไงวะ ก็ต้องกระทืบไปพวกเนี้ย เฮ้ยมันยิงเราใช่ไหม ใช่มันเอาอะไรยิงรถถังวะ อุ้ยอุ้ยซีดซีดซีด เออจะยิงกูหรอไม่ให้ยิงหรอก เสียงหนักแน่นแล้วแต่กระสุนแม่งเสือกเม็ดเท่ากันไอ้บ้า เฮ้ยมันหันมาลุมกูแล้วเว้ย เออ เปลี่ยนเป้าหมายเลยเวน มันฝ่ายไหนวะทำไมมันหันมายิงเราวะ มันคืออะไรทำไมทหารมันยิงกันเองด้วย ปืนคนละหน้ามันยิงได้โดน อืมยืนดูอะไร หมดแล้วมั้ง ไปไงดีอะไปอย่างนี้ดีกว่ามั้ง เคลียร์หมดแล้วนี่ เคลียร์หมดก็เหี้ยแล้ว ไอเบนอยู่ดีๆก็เดินมาเฉย เฮ้ย นี่วะ อืมติดปืนเม็ดเมื่อกี้ โอ้ยเยอะเยอะเยอะ เอา อือเข้าแล้วระเบิดแน่เลย ก็ไม่ใช่ เฮ้ยมันจะข้ามสะพานแล้วเว้ย อุซากะย้อย อืม สาดมันได้เวน เสียงมันยังอยู่เว้ย เนี่ยเอาปืนปากกระบอด ไหนวะ ไหนวะไม่เห็นตัวเว้ย โอ้ซิดแล้วกูซิดแล้วกูซิดแล้วกูซิดแล้ว ปืนแม่งโคตรตรงเลยโอ้โอ้ โอ้ยิงกูจังเลยเอ้ย โดนดิ โอ้ ไอ้เหี้ยโดนตีนชัดเลย มึงบ้าหรือเปล่า ไอ้เหี้ย อยู่กับเหี้ยแล้วตรงเนี้ย อ้าวงั้นโดนตีนชัดเลย ตั้งนานไม่โผล่พวกเวรเลย ไหน โอ้ติด ติดชาอะไรวะเนี่ย มา โอ้ โอ้ บัก เดี๋ยวมันยิงกันอะไรวะ โอ้หายบักแดกเยอะจัง โอ้ อะไรของมันวะ อ๋อไปไหนวะ กู <gasps> เหนื่อยใจแล้วเนี่ย โอ้ย น่าจะเล่นมุมมองอื่นได้ฮะ น่าจะสลับซ้ายขวาเป็นวอซีได้ ไอ้เหี้ยตั้งนานไม่โผล่เสกมาโผล่กันเป็นแก๊งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอกูฮิวก่อนมึง ไม่ไหวแล้วอยู่ไหน เชี่ยยิงยากจังวะ ไม่ไหว ระยะมันไกลเกิน อืม ไอ้เหี้ยต้องสุ่มเอง ระบบช่วยไม่มีเลย ไอ้ชิบหาย มีเสียง อะไรวะกระสุน มันให้ระเบิดอย่างนี้มันรู้แน่เลย โอ้ยเล่นโคตรยากเลย อะไรวะอยู่ดีๆก็เปลี่ยนเพลง นั่นไง มันยืนนิ่งๆกูยิงมันไม่โดน ปืนมึง ยี่ห้ออะไรไว้ห่ายิงไม่เข้า อะไรวะ เสียงอะไรวะ ไหนวะเสียงมีตรงเนี้ย โอ้กูละเหนื่อยใจกับไอ้พวกนี้จัง อืม ยิงแม่งเลยเวน อ๋อมีตรงนี้ มีตรงนี้ด้วยเหรอวะไม่เห็น มาจากไหนวะ เฮ้ย มา ทางตรงอย่างนี้กูชอบเลย เอ้ยเริ่มนึกออกแล้วเริ่มนึกออกแล้ว เหมือนเคยเล่นนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว ยากชีพหายเลยตรงเนี้ย สไนเปอร์ก็เยอะโคตร กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
Ich habe früher hier in der Nähe gewohnt.
นี่วะ จำได้มีหลายตัวเหมือนกันนะถ้าไกลเตือนนะบันไลเลยเนี่ย ต้องหาสไนเปอร์ก่อนดิ จำได้ว่ามันมีนะ แต่ remaster มันเปลี่ยน คลิกลองสุ่มๆดู เพื่อจะเจอสักหน้าต่างหนึ่ง มาพร้อมไปสบายยังพวกมึง หนึ่งกระบาล กูว่าแล้วเยอะจริงด้วย อืม หัวโพ่ไอเวน เฮ้ย มันอ้อมปะวะ เดี๋ยวแบบ ไกลๆยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วง อืม เอ้ย ไหนวะ อืม โอ้มีตวง อืม ดูเพื่อนมึง ดูเพื่อนมึง หมดยัง มาทีละตัว แต่เคลียร์ให้หมดหมดเลย เสือกยิงโดนซะด้วย แม่งท้าย เออ ยังไม่หมด ยังไม่หมด เนี่ยมันชอบตะโกนห่าเหี่ยวอะไรกันไอ้เหี้ย มึงก็เปิดจุดมาสิ กูจะได้เห็น ไอ้ห่ามันไม่ใช่เกม เอ พี เอส นะเว้ย เอ๊ะ แล้วโดน damage นิดเดียวตาย โหด เฮ้ย อืม ยิงกูคนละเม็ด เสียงมันแพร่มอยู่ตรงกลาง โล่งเกิน อ่า แจ๋วเลย มีปืนด้วย จำไม่ได้ว่าได้ใช้หรือเปล่า เอ๊ะ โมโลทอฟไม่ใช่เหรอ
The room was a mess. The Krauts had gutted it. All the papers were taken or burnt. There had to be something here that could help.
มันคงจะคนกันหมดแล้วล่ะเมย์อยู่ตรงนั้นนะ
It's an old trick, but a good one.
โอ้ย มีสิ่งหนึ่งที่สุดยอด เฮ้ย ลายเซ็น
Bingo. This had to be Wolf's escape plan. But before I could keep my date with that maniac, I needed to stop the V two launch. There was nothing here to help me with that. My only chance now was the ministry building across the square.
มันมาเป็นแก๊ง <laughs> สาดเพลิน <laughs> มามวิ่งมา เฮ้ย เมื่อกี้อะไรแบบ มันยัง เออยังไม่หายมันเลยเว้ย มันได้เหรอ อืม เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มัน ตอนมันเจ็บหน้าอกแล้ว <laughs> ยิงไม่โดนว่ะ เอ้ย วิ่งอ้อมดีกว่า อ๋อ เหมือนมันจะให้ซุ่มป่ะ ถ้าจำไม่ผิด อะไรวะ อ๋อ เห็นหัวอยู่แบบ อืม กระบาลไหมนะ เมื่อกี้ว่าสโคปโดนกระบาล โอ้ ต่ำไป เออ สโคปมันก็ตรงนะเว้ย ยิงไม่โดน นี่วะ สโคปอยู่ทางเนี้ย แต่ไม่เห็นตัว นี่วะ ไม่เห็นตัวมันวะ อ๋อ ยืนแอคอยู่นี่ไง โอ้ย นิดเดียวเอง ไม่มันก็เราวะซิดอะ โอ้ กระสุนเต็ม เต็มตรงไหนวะยิงไปตั้งเยอะ เด็กก็เหมือนใน part แรก เฮ้ย อะไรเนี่ย กระดับกระดับ
The map showed all the possible launch sites around Berlin. Only one was still operational and in Russian-occupied territory.
อ๋อเหมือน จะมี part ที่ไปสถานไอ้
That had to be the place.
รถไฟอะ ไอ้ที่หลบแบบ The Max ที่ เจ้าใช่ไหม เนี่ยปะ อืมดีกะขึ้น นี่ไม่โดนแน่ เหมือนการเช็คจำนวนข้างนอกเลยอะ เออ คือมึงให้กูทำอะไร ขึ้นไปเหรอ ไม่น่าจะขึ้นนะ อ๋อ เออ มันขึ้นได้ มันขึ้นได้ มากระสุนอิ่มแล้ว ยิงมา กูจะยิงกลับเอง มึงขึ้นไปได้ยังไงวะนะ อืม ขึ้นไปได้ยังไงวะนะ โอ้โห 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 ไม่เดียวกระซิบได้เหมือนกันเว้ย อืม เมื่อกี้เห็นอีกตัวหนึ่งที่มันยิงอยู่ใช่ไหม แถวหลังคาไหนวะ ไหนวะ ไม่เห็นวะ อันนี้ไง รูมเล็กจังวะ โอ้ยไม่ไหวเว้ย เยอะเกิน อืม ยิงมายิงกลับไม่โกงครับ เฮือ เดี๋ยววะ รูไหน เออ เอาคืนไป เฮ้ย กระสุนมันโดนอะไรวะ ไข่ระเบิด โอ้โอ้แม่นเว้ย มือไม่นิ่งเลยเว้ย เออ ไปแล้ว ลูกตะกัว โอ้ โดนตีนตาย สุดยอด โอ้ย ซีดเลย ซีดเลย โอ้ จบแล้ว part นี้ ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมเลยครับ